วันนี้ครับเราจะแพ็คแบตใหม่สว่านแบตกัน ก็ มันมี5เซลล์นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเซลล์ไหนเสียแต่วัดแล้วมันได้สเปคมันอ่ะ 2,000 มิลลิแอมนะแต่วัดแล้วได้แค่900 มิลลิแอมนะ ก็วัดก่อน อันนี้ 3.78 นะ อันนี้ 3.82 โวลต์นะครับผมหน่วย อันนี้ 3.76 3.8 อันนี้ 3.5 นะมีเซลล์หนึ่งที่มันไม่เท่ากันนะ แต่ผมจะเปลี่ยนหมดเลยนะที่เหลือเอามาทำอย่างอื่น ก็ นี่ฮะผมบัตรกีเพิ่มเซลล์นี้เข้าไปนะเพราะว่าเซลล์เนี้ยเขา spot มาไม่ดีมันหลุด อันนี้ผมซื้อแบบที่เขาแพ็คกันเองนะ ก็ไม่ได้ เรียบร้อยอะไรมากก็เดี๋ยว ว่าจะเปลี่ยนก็ เดี๋ยวจะบัตรกี BMS ออกก่อนนะ ก็ฝั่งนี้จะเป็นลบอันแรกนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นบวกตัวสุดท้าย เดี๋ยวหาอะไรมาตำหนิไว้นิดนึง เดี๋ยวเอาอันที่เสร็จก่อนฮะอันนี้คือ ตัวที่ โวลต์ต่ำสุดนะฮะได้ 1,452 มิลลิแอมป์ก็ เสื่อมไป ประมาณ 25-26% นะครับผม จากที่ผมชาร์จแล้วเนาะก็วัดได้ประมาณนี้นะฮะก็ นี่นะฮะ ตัวนี้จาก 2,000 มิลลิแอมป์นะครับก็เหลือ 1,500 อันนี้อันที่1ฮะ ก้อนที่1ก้อนที่โวลต์มันต่ำกว่าชาวบ้านอ่ะก็ 1,452 นะครับผมประมาณ 1,400 ตีไปได้กลมๆอันนี้ 1,500 อันนี้ ก้อนที่อะไร ถ้าไม่เขียนน่าจะก้อนที่5อันนี้ 1,600 นะครับผม อันนี้ 1,500 ก็ไล่ๆกันอยู่ฮะเสื่อมไปประมาณ 25% อันนี้ 1,600 ก็เดี๋ยวเปลี่ยนหมดเลยนะครับพวกนี้ใช้กับพวกเอามาใช้กับพวกไฟฉายพวกอะไรที่เราเป็นงาน DIY ได้นะฮะมันยังไม่เสื่อมแต่ว่าเมื่อดึงโหลดเยอะๆแล้วมันใช้ไม่ได้นะฮะมันแบบ หลังจากที่ตัวแผ่นนิกเกิลที่ผมสั่งมาแล้วนะครับผมก็ อันนี้เอาไว้เผื่อพวก10 เซลล์นะฮะเราจะใช้ ขาเล็กนะครับผม ก็มาชาร์จแบตรอฮะไอ้พวกนี้ชาร์จเต็มแล้วนะครับผม ก็เหลืออีก2ก้อนยังไม่ได้ชาร์จก็เดี๋ยวรอชาร์จเต็มก่อน ก็หลังจากชาร์จเสร็จแล้วนะครับผมก็เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้นะต่างกันนิดหน่อยก็พวกนี้ก็เท่ากันนะครับพวกนี้ชาร์จไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแปะตัวฉนวนนะฮะตัว สีเขียวๆเนี่ยมันจะมาเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าที่มันติดฐานมามันเป็นพลาสติกนะครับผม เนี่ยมันเป็นพลาสติกพอโดนความร้อนมันอาจจะละลายพอละลายแล้วแผ่นแบบว่า แผ่นเนี้ยมันจะไปแตะขั้วบวกกับขั้วลบตรงเนี้ยทั้งแถบเนี่ยฮะที่เขาหุ้มพลาสติกมาเป็นขั้วลบหมดนะฮะถ้ามันตัวปลายเนี่ยมันไปแตะกับขั้วลบมันก็จะเกิดการช็อตได้นะครับผม โอเค ก็อันนี้เครื่องเอาเดี๋ยวผมจะทำการ spot แบตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรังถ่านอัดที่ผมแบบว่าทำไว้ผมก็จะ เพื่อความสวยงามนะครับเราก็จะโชว์ความจุ จริงๆไม่ต้องทำก็ได้ ก็อันนี้ผมเขียนเอาไว้นะครับผมด้านนี้เป็น ลบนะด้านนี้เป็นบวกก็เริ่มบวกตรงนี้นะครับผมแล้วก็สลับมาเรื่อยๆตรงบวกตรงนี้ก็ยังไม่ต้องใส่อะไรนะฮะจะใส่เลยก็ได้แต่เดี๋ยวผมไปทำ ด้านนี้ก่อน แล้วก็วางเข้าไป ลองทาบดูฮะ แล้วก็จะเอาเครื่องมาสปอตนะครับผม วางให้เรียบร้อยโอเค เดี๋ยวนะผมน่าจะวางผิดแป๊บหนึ่ง โอเควางผิดจริงๆด้วยก็วางตรงนี้ก่อนฮะบวกแล้วก็ ไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะครับผมเกือบละ อันนี้เป็นเครื่องรุ่นเก่านะครับผมซื้อมานานแล้วผมก็ทำการสปอต อันนี้ผมมองไม่เห็นนะมันก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวผม เริ่มก่อนครับ ผมจะไม่สปอตข้ามนะเพราะว่าเครื่องมันเล็ก ผมจะสปอตอย่างนี้นะฮะ เครื่องมันเล็กนะครับผมจะไม่สปอตข้ามแผ่นนะครับผมมันต้องใกล้ๆกันมันถึงจะติดครับ นี่นะฮะมันก็จะแน่นนะครับผม นี่ครับ อยู่แล้วนะครับผม ถ้าเราวางแบบเครื่องใหญ่นะครับมันจะไม่ค่อยติดนะครับผม วางแบบเครื่องใหญ่คือวางไงวางด้านนี้แล้วก็อย่างเงี้ยฮะมันจะไม่ค่อยติดนะครับผม อย่างเงี้ยมันจะติดดีนะครับแน่น โอเค แล้วเราก็สลับด้านนะครับผม สลับด้านมาต่อขั้วนี้กับขั้วนี้ผม ไอตัว BMS ครับมาพาด แล้วก็เอาตัววัดอุณหภูมิยัดเข้าไป ให้มันไม่เด้งขึ้นมา เวลาแบตร้อนมันได้ตัดนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะล็อก น็อตก่อน น็อตผมอยู่ไหนวะ อันนี้ผมก็ทำเล่นๆนะใครจะดูก็ดูใครไม่ดูก็ไม่ดูนะครับ ไม่ได้ว่าอะไร จริงๆแล้วของแพงมันจะมีฉนวนแปะอีกทีนะฮะผมไม่มีเดี๋ยวดูหาเทปพันสายไฟแปะ แต่ไม่อาจจะไม่แปะเพราะว่ามันไม่น่าจะช็อตอะไรมันอยู่ข้างใน เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมรอตะกั่วร้อนแป๊บนึง ระหว่างรอ ตะกั่วร้อนนะฮะเราก็มาวัดอีกทีนึงว่าใช้ได้หรือเปล่า ปรับไปที่200เลย แล้วก็วัดนะครับผม เป็น21โวลต์นะฮะก็ใช้ได้ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะฮะจิ้มให้ถูก21โวลต์ใช้ได้ BMS ตัวแรกนะครับ 4.2 8.4 นะครับผม แล้วก็ 12.6 นะครับผม แล้วก็ 16.8 แล้วก็จะเป็น 21 นะครับผม โอเค เปลี่ยนมุมนิดนึงนะครับผมมันไม่ถนัดนะอันนี้ตะกั่วเริ่มร้อนแล้วครับผมก็ ไปกี้ขาเข้าไปครับอันนี้คือลบ B ลบนะครับ นี่ขา B ลบ นี่ฮะ B ลบก็คือลบตัวแรกนะครับผมมันจะเครื่องหมาย B ลบ B ลบนะครับผมแล้วก็ B1 ก็คือบวกอันแรกที่ 4.2 โวลต์นะครับผม เดี๋ยวผมจะเติม ฝักเข้าไปนิดนึง อย่าดมนะครับตะกั่วอันตรายนะฮะ นี่ครับขา B ลบนะครับผมก็มาแตะ อันนี้คือ B1 นะครับผมที่เชื่อมไปตะกี้แล้วก็จะหา B2 B2 อยู่นี่นะครับผมจะเป็นเส้นนี้ แล้วก็แตะฟักนิดนึงนะครับผมตะกั่วมันได้ติดง่ายๆ ใครเซียนแล้วไม่ต้องแตะก็ได้แล้วแต่ อันนี้มันแคบนะฮะเดี๋ยวผมอาจจะต้องใช้คีม สายมันไม่น่าจะถึงนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่ของมันนะฮะ เดี๋ยว ผมจะทำการจ้ำ เดี๋ยวผมหาสายมาต่อใหม่ดีกว่า เป็น B2 นะครับผมเดี๋ยวผมเอา ขออนุญาตเอาบอร์ดออกมาก่อนนะครับผม ผมก็ทำการต่อสายไม้ออกมานะครับผมก็ จะทำการ โปะตะกั่วเข้าไปก่อนนะ โปะตะกั่วเข้าไปแล้วเดี๋ยวทีนี้ผมก็ทำการต่อสายนะครับผม สายมันอาจจะยาวไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวแป๊บ ตะกั่วมันยังไม่แห้งดีนะครับผม พอแห้งแล้วก็ใช้ได้นะครับผมก็ แค่พับสายมันนิดนึงอันนี้คือ B2 นะครับผม B2 ก็คือที่ 8.4 โวลต์นะครับผม แล้วก็จะเป็น B3 นี่ฮะ ที่นิ้วผมจิ้มนี่ฮะ B3 เห็นไหมฮะ B3 ออกมาเส้นนี้นะครับผม เส้นนี้ แล้วทำการแบกกี้เข้าไปตรงนี้นะครับผม เติมตะกั่วเข้าไปนิดนึง สายพวกนี้ไม่ต้องใหญ่มากนะฮะมันเป็นตัวส่งสัญญาณวัดแรงดันเฉยๆว่าแบตของเรามันยัง ดีอยู่หรือเปล่า B3 แล้วก็จะเป็น B4 ครับผม มันเขียนอยู่บนลายวงจรนะครับไอ B ต่างๆเนี่ย แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายเป็นไฟบวกนะครับผม เดี๋ยวถ้ามันติดแล้วตัวนี้มันก็จะโชว์เองตอนนี้มันยังใช้ไม่ได้นะครับ โชว์อยู่ดวงเดียวนะครับผม ลืมเลยเดี๋ยว เห็นหรือเปล่าอาจจะไม่ค่อยเห็น ก็สถานที่มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยในการถ่ายก็ ดูเอาไปเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาไว้ทำเองก็น่าจะพอได้นะผมว่า ร้อนนะครับผม โอเค นี่ครับแล้วตัวนี้มันเป็นตัวเช็คไฟนะ เต็มละ โอเคก็เดี๋ยวประกอบลงกล่องมัน นี่ครับแล้วก็แพ็คแล้วก็ประกอบใส่กล่องเหมือนเดิม อันนี้มัน แบตเดิมมันเสื่อมนะครับผมมันใช้ได้แป๊บเดียวมันก็ตัดไป ผมก็เลยแพ็คใหม่พอดีได้ โค้ดส่วนลดอะไรมาผมก็ซื้อแบตมาทิ้งๆไว้นะครับผม นี่นะครับผมใส่เข้าไป คือข้างๆอ่ะบางคนเขาก็มีฉนวนด้วยแต่ผมไม่มีครับไม่ได้ใส่ก็ ใส่สปริง ใส่สปริงไว้ตรงนี้เอาด้านใหญ่ไว้ข้างล่างครับ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก แบตพวกนี้มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก แล้วก็ใส่น็อต พอใส่น็อตเสร็จก็เสร็จนะครับผม ก็เดี๋ยวเอาไปใช้กันนี่ฮะมีไฟ เช็ค ก็เดี๋ยวเอาไปลองใช้กัน พอดีผมลืมเอาขาตั้งกล้องมานะฮะก็ เดี๋ยว เปิดดูลองเอาอะไรดี เอา อันนี้แล้วกัน ง่ายๆก็เดี๋ยว ใส่ จะใส่ยังไงดีไม่มี เอาเนี่ยใส่กับ อันนี้แล้วกันอันนั้นมันใส่ได้ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะแรงเลย ใช้ได้ นี่ฮะ โอเคก็ รีวิวการแพ็คแบตเท่านี้นะครับผมก็ ไม่ใครสนใจนะก็อันนี้ผมทำเองนะไม่คิดจะทำขายหรอก ก็ อะไรทำเองได้ก็ทำนะฮะยุคนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามมานะครับผม ตอนนี้ก็ ครบ 1,000 ซับมานานแล้วมีรายได้แล้วก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกคนมากๆนะครับผมสวัสดีครับ